เบรกที่สาม ผมดูผ่านทางไลฟ์สดนะครับทาง ซี เอช เจ็ด เอช ดี นะครับซึ่งจบเบรกนี้นะครับที่ สองหมื่นเจ็ดพัน วิวอ่าซึ่ง ชาว Twitter นะครับด้อมส่วนมากจะเป็นด้อมเข้มหัสวีร์นะครับตอนนี้ก็มีการนัดปั่นเทรนอ่าสำหรับ แฮชแท็ก เผาขน episode ที่ สี่ นะครับแล้วก็มีการ keyword นะครับกับคำว่า lay down and fly ด้วยนะครับซึ่ง ถ้าเป็นด้อมเข้มจริงๆนะครับโอ้โหก็น่าจะปั่นกัน ดุเดือดเลือดพล่านนะครับไม่แพ้กับฉากบู๊ระห่ำกันในระยะเผาขนในละครจริงๆเลยนะครับ อ่ะเบรกที่สามมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างอ่ะ ลำดับแรกนะครับอลิสบอกปาหนันว่าให้อยู่ห่างๆอัมพลนะ ซึ่งอลิสนะครับก็โดนปาหนันตอบกลับมานะว่าเหมือนประมาณว่าตัวเองเนี่ยสวยและก็มีสมองไม่ต้องให้ใครมาบอกหรอก <laughs> ซึ่งฉากนั้นนะโหเป็นฉากที่ฟาดนางเอกมากเลยจริงๆนะครับอยากที่จะให้ ไปรับชมกับช็อตช็อตนั้นจริงๆอ่าเชื่อว่าอ่า YouTube ช่อง เจ็ด นะครับน่าจะปล่อยฉากแซ่บๆนี้นะครับอ่ามาให้เราได้รับชมนะครับยังไงก็หารับชมได้ทาง YouTube ซี เอช เจ็ด เอช ดี นะครับ ซึ่งหลังจากที่มีการไล่ล่าจับอัมพลกันแล้วอัมพลบินหนีเพชรไปนะครับอ่าทางสถานีโทรทัศน์ต่างๆนะครับโอ้โหก็ประกาศจับอัมพลเป็นว่าเล่นเลยนะครับในเรื่องคดีชิงเพชรของงานของน้องแนนนะครับซึ่งเป็นลูกคุณหมอนะครับ ลำดับต่อมาโกเมศบอกปาหนันขอซื้อเพชรต่ออัมพล เมื่อโกเมศรู้ข่าวเรื่องการประกาศจับอัมพลนะครับอ่าก็มาบอกปาหนันนะครับว่าเออช่วยเป็นแบบเหมือนนกต่อหรือว่าช่วยเป็นพ่อค้าคนกลางเอาเพชรมาขายให้หน่อยสิเดี๋ยวจะให้ราคาดีเลยนะแต่เป็นราคาแบบ ตลาดมืดนะ ซึ่งปาหนันก็รับปากที่จะเจรจาให้ อีกฉากหนึ่งนะครับสุรศรีก็คือคุณแอมนะครับก็คือ ได้จับได้ว่าธนา มาคุยกับอัมพลแล้วธนาก็บอกว่าที่คุยกับอัมพลก็เพราะว่าเหตุผลทางธุรกิจผมเลิกคบกับมันไปแล้ว แต่ก็คือที่ทำอ่ะก็เพราะว่าอยากได้เพชรนั้นอ่ะมาคืน ให้คุณสุรศรี ซึ่งอัมพลก็ได้บอกเพื่อนของตัวเองนะครับว่า ถ้าจะเอาเพชรตัวเนี้ยคืนก็แลกกับบูฮาวายสิฮะผมพิมพ์ว่า บี เอช ดับเบิลยู ก็เอาบูฮาวายมาแลกกับเพชรผมสิ ถ้าหามาได้ซึ่งสุรศรีก็บอกว่า บูฮาวายอ่ะไม่ได้อยู่ที่เขา ซึ่งตัดฉากมาก่อนจบเบรกนะครับ ก็อลิสก็ยังคงตามหาพ่ออยู่นะครับ ซึ่งตอนเนี้ยในใจของอลิสก็คือดูเศร้าสร้อยมากเลยนะครับ จากพ่อที่ดูแลกันทุกวันนะครับ จู่ๆมีเรื่องราวอะไรก็ไม่รู้ พ่อตัวเองได้หายไปจากโรงพยาบาลได้ แล้วทำไมโรงพยาบาลนะไม่มี การควบคุมอะไรที่แบบ เป็นมาตรฐานในเรื่องความปลอดภัยเลย ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่คาใจอลิสมากเลยจริงๆนะครับ กับเรื่องราวที่เกิดขึ้น ก็ต้องเอาใจช่วยอลิสนะครับ กับตอนต่อไปนะครับ ว่าอลิสจะตามหาพ่อเจอไหมอ่ะเราไปดูเบรกที่สี่กันนะครับ ว่าอลิสตามหาพ่อเจอไหมอ่ะคลิกลิงก์ไปตามคลิปที่ผมอ่าชี้ลงที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ